ขอกินยาหน่อยเลือดจะหมดอืม ฉลามพิฆาตอืมเรียบร้อยเว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นโดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ หนึ่งพัน เพชรจนถึง ห้าพัน เพชรแถมยังมีโอกาสได้ อี เอ็กซ์ อีกด้วยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมและถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมโอเคผมโฮดี้โจนก็เข้าเกมมาแล้วนะผมมาเป็นสายวิ่งสีเขียวนั่นเองนะผมโอ้โห ค่อนข้างจะเท่เอาเรื่องเลยนะผมโอเคมาดู skill กันดีกว่านะผม skill แรกผมยากระตุ้น อี เอส นะผม ก็เมื่อกินยานี้นะจะ heal ให้กับตัวเองนะฮะแล้วก็อาจจะกันสถานะด้วยนะผมก็เป็นสายวิ่งที่กันสถานะได้ถ้าผมตัวนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างจะเก่งเอาเรื่องเลยผมแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีด้วยนะยาเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้ฝูงฉลามนะผมก็เป็นที่น่าพูดถึงมากเลยนะผมคือความเสียหายมันนะคือเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเมื่อเจอไอ้พวกแบบกินผลปีศาจนะฮะ แล้วก็อันนี้ผม อ่าพวก passive นะฮะโอ้โหนี้ เอาเรื่องเลยเนี่ย ไม่มึนงงและล้มลงเมื่อตัวเองชิงสมบัตินะผมแล้วก็เมื่อเรากินยาไปแล้วเนี่ย เราก็จะดึงธงได้แบบไร้เทียมทานเลยผมจะเว้น knockback นะถ้าโดน knockback ก็น่าจะเด้งออกจากธงอยู่ดีนะฮะ โอเคมาดูในเกมกันดีกว่านะผมโอ้โห การตีธรรมดานะผมอือยันหมุนตัวนะเอาเรื่องเอาเรื่อง มันต้องตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆป่ะถึงจะเร็วเอ้ยเอาโฮดี้นี่ไงเราโลมาพิฆาต โอ้ย ดึงธงได้แล้วดึงธงดีโอ้ยโอ้ยขอกินยาหน่อยโอ้ยเลือดจะหมดงำอืมหิวเฮ้ยเฮ้ยเอา โถย เฮ้ยยา ยา มันก็กินยาเหมือนกันวะ มาดิมาดิโฮดี้มาดิอืม อะไรนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยผมรีบบอกไปนะผมว่าอ่าตอนโฮดี้โจรเนี่ยมันกินยาเนี่ยมันจะโดนอ่าตัด max เอช พี นะฮะ คล้ายๆเอ่อเป็นสถานะเดียวกันกับแชงเลยนะผม แต่ว่ามันตัดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าตัวนี้มันสามารถกินยาได้เรื่อยๆเลยนะฮะมันมี ไอ้ <laughs> พวกลด cooldown อะไรอย่างนี้อยู่นะผม ก็สามารถจะอยู่ในสถานะนี้ได้ตลอดทั้งเกมเลย นี่ไง นี่ไงโอ้ย cooldown มันเร็วนะผม skill กินยา สโมเกอร์เหรอสโมเกอร์เดี๋ยวเรา skill ฉลามก่อนนี่ไง perfect dodge หนึ่งทีเอ้ย จ้าโอ้ย ขอกินยาหน่อยเลือดจะหมดอืม ฉลามพิฆาตอืมเรียบร้อย ดึงธงนะคราวนี้ ไม่มีอะไรเอาเราลงตีมาดิเออ สามต่อสองธงเฮ้ย อะไรโซโลจ้า จ้าโอ้ยตายแล้วอย่างนี้ฮะ โอ้ ประมาทไปหน่อย โอเค โอ้ย โอ้โหกำลังจะกินยาเลยอะ นี่ไงมาโก้จะไปไหนอืมโดนไปดิครึ่งหลอด สองร้อยเปอร์เซ็นต์นะมาโก้สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ตรงกลางแล้วโอ้โหแรลลี่ไม่ได้กินหัวปีศาจ ไปดีกว่าไปดีกว่า ไปหาเทโบเหรอเทโบเอ้ยโอ้โห อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าเทโบงำงำกินยาโอ้ยโดนขาดอีกแล้ว หืม ต้องดูจังหวะหน่อยนะผมเวลากินโอ้ยพออีกดอสสวย นี่ไง skill ฉลามมาแล้วแต่ตายก่อนโอ้ย เฮ้ย มาเลยโฮดี้ฉลามพิฆาตอืม สวย โอเคได้ธงแล้ว ราชาเนปจูนฮิวให้เรานะผม โอเค ติดบูทด้วยแบบนี้ เอาละธงกลางก็เป็นของเราขอกินยาหน่อยเพิ่มพลังโจมตี เฮ้ย นี่นี่ไงอ๋ออ๋อโห ดีนะมีกันตายอ่ะไอ้ตัวเนี้ย ฉลามพิฆาตโอ้ตายอยู่ดีอะไรวะเนี่ยตายบ่อยมากตานี้ เอาละนี่ไงเราโรมาพิฆาตสุดโรมาหรือฉลามวะ กินยาละคราวนี้ ขอดึงธงหน่อยนะ เฮ้ย อะไรก็ทำอะไรเราไม่ได้ยกเว้นน็อกแบ็ก ปลามาแล้วอย่างงี้ <laughs> ปลาโอ้ย โอเคดีนะที่ไม่ล้ม นี่ไง เทโบเทโบเหรอเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยอ๋อถวยละฉลามพิฆาตอืม ฉลามสองตัวนะผมตัวละสองร้อยเปอร์เซ็นต์ กินยาหน่อยหิวเฮ้ยจ้ะเฮ้ยยา หมุนตัว มาดิสี่สามเออสองหนึ่งอืมเรียบร้อย อะไรอะไรอะไรโฮดี้ฝั่งนู้นจะมาวิ่งแข่งกับเราเหรอ <laughs> เขาก็หมุนตัวเหมือนกัน นี่ไงฉลามพิฆาต ขอนะธงนี้ เรียบร้อย เอาล่ะขอกินยาอ้อ ประมาทไปหน่อย โถ่เอ้ยโอ้ยเอาไม่ลงแล้วอ๋อเอาสวย โอ้ย ยังไม่ได้กินยาผมไม่ได้การสถานะโอ้ยดอทหน่อย โอ้โหตายเลยเอ้ยนิดเดียว ขอกินยาก่อนเลยนี่ไงนี่ไง นี่ไง เฮ้ย นี่เตะเนี่ยโอ้โหโอ้โห เราเนี่ยอุ้ยเนื้อ ธงกลางเราว่าง ไปดึงธงหน่อยละกันเราไม่ใช่สายหมัดนะโถ่เอ้ย ขอธงกลางไปแล้ว อะไรอะไร skill ก็ไล่ผลโอ้ โถ่ <laughs> มาจากไหนเนี่ย มาโดนโฮดี้ฆ่าเนี่ย ฉลามพิฆาต Perfect Dodge อะไรกินยาอยู่หรอฮะฮะฮะ โอ้ยขอกินด้วยอืม มาดิมาดิมาดิ อืมมาดิตีแรงนะเว้ยติดบูทด้วย นี่ไง โอ้ยมันก็กินว่ะแต่ว่าช้าไปแล้วไอ้น้องสวย ฉลามพิฆาตอะไร โดดมาก็ตายดิ โอเคสวยเพื่อน ลูฟี่เหรอลูฟี่เหรอฮะ โอ้ย อะไรอะไรอุซบอุ้ย อย่านะอย่านะอย่าไปดึงธงนะนี่เอากลับมาเฉยโอเคขอกินยาก่อนอ้อย กดผิดนี่มันฉลามพิฆาต สวยละ ขอกินยาหน่อยอืม จ้าจ้า ยา งั้นขอธงนี้ไปแล้วนะฮะ ทำอะไรเราไม่ได้ยกเว้นน็อกแบ็ก นั่นแหละ โอ้ อ้ยเมื่อกี้เราใกล้ตายพอดีไม่โอ้ตาย เพื่อนเราอยู่ไหม โอเคได้อยู่ใช่ปะ สามสองหนึ่ง โอเคโถ